ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมช่อง Mind K Channel รอบหนึ่งนะฮะวันนี้อยู่กับ Mind K นะครับแล้วก็
เอวาค่ะ
อย่าหัวเราะสิ
วันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับหลังจากที่ผมได้โพสต์ไปในแท็บชุมชนนะครับว่าตั้งคำถาม คิว แอนด์ เอ นี่แหละว่าให้คนมาถามนะครับโอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปตอบคำถามกันเลยดีกว่านะครับเพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับ
Two thousand years later.
คำถามที่หนึ่งนะคะ มีน้องๆถามมาว่า พี่คิดจะเลิกบีบอกไหมบีบอกไหมคะ
มีบอกว่า
บีบอกไหมคะ พี่คิดจะเลิกบีบ็อกไหมคะ
เลิก beatbox ไหมคะอ๋อ
เออ เลิกบีบ็อก
มันเลิกยากครับมันเป็นเหมือนชีวิตประจำวันไปแล้วมันคล้ายๆกับเหมือนกับการร้องเพลงครับอารมณ์ดีก็ร้องอารมณ์ดีก็ beat เวลาว่างๆก็ beat นะครับผมประมาณนี้คืออะไรวะ
บีทบ็อก
พี่คิดจะเลิก
ไอ้ว่าตอบไปดิบีบีบอกกับ beatbox มันต่างกันยังไง
คำถามที่สองนะคะ มีน้องๆถามเข้ามาว่าพวกพี่เป็นอะไรกันเหรอคะ
ให้วาตอบดีกว่า
เป็นเป็นเพื่อน
พี่น้องเป็นเพื่อนได้ในบางเวลา
นี่คำถามที่สามนะคะ ถามกันเข้ามาว่าทำ YouTube เคยท้อบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เคย
อ่ะอันนี้ครับ
ถามพี่แจมพี่แจมเคยท้อหรือเปล่าคะ น้องๆถามเข้ามา
อืม
ไม่เคย พี่แชมป์บอก แชมป์บอกไม่เคย เมื่อวาน
ก็ก็ถ้าถามว่าทำ YouTube เคยท้อไหมครับก็มันจะมีช่วงบางช่วงที่ว่ายอดวิวตกก็คือตอนที่เราทำ YouTube ใหม่ๆเงี้ยบางคอนเทนต์อะไรเงี้ยคือเรายังไม่รู้ไงว่ากลุ่มคนดูของเราชอบดูอะไรแบบไหนบางอันคนก็ชอบดูเยอะบางคนก็ชอบดูน้อยเงี้ยแล้วเวลายอดวิวตกก็จะมีแบบท้อนิดนึงครับแต่ก็หลังๆก็จะเริ่มแบบเอาใจคนดูแล้วว่าเขาชอบดูอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะคำถามที่สี่นะคะ มีน้องๆถามเข้ามาว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นคือแฟนพี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นอะไรกันคะ
เป็นเป็นเป็น
เป็นพี่น้องกัน
เออ
คนคนละสายพันธุ์เอ้ยคนละพ่อแม่คนละสายพันธุ์ใช่เปล่าวะ
คนละพ่อแม่
เออเป็นเป็นพี่น้องกันนะคะทุกคน
อ่า อืม
ส่วนคำถามที่ห้านะคะ พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
ก็ตอนนี้ผมก็น่าจะสิบเก้ายี่สิบประมาณนี้นะครับแล้วก็เอวาค่ะ
เก้าขวบ
เออ
โอ้โหห่างกันสิบปีเลยอะเนาะ
<laughs> ใช่
คำถามต่อไปนะคะ เป็นคำถามที่หก พี่เรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
จบแล้ว
จบแล้วครับ
พี่แชมป์อะจบแล้ว หนูเรียนอยู่
ก็คือ
โรงเรียนอนุบาล
ถ้าถ้าพูดถึงแบบโรงเรียนเก่าก็
บอกเลย
โรงเรียนเก่าพี่เรียนอะไรอะ ชิบหายแล้ว
ที่เชียงรายไง
พี่
อ๋อที่เชียงรายโรงเรียนดารุราชเชียงรายแม่สายภาคคนคนเหนือครับเรียนภาคเหนือครับแล้วก็ขึ้นกรุงเทพอืมแล้วก็ไม่ได้เรียนเลย
เชฟมึงก็ปิดสิมึงทำอะไรแมวนี่
แมวสะดุ้งเลย
คำถามที่เจ็ดนะคะ คิว แอนด์ เอ พี่เคยตดแล้วดมไหมครับ อยากรู้ครับ
ใครเป็นคนคัดคำถามครับ อ่ะให้เอวาตอบก่อนของพี่จะน่าเกลียดหน่อย
ไม่ ไม่เคย
ส่วนมากก็
ไม่เคย
ถ้าตดอะไม่เคยดมเองหรอกส่วนใหญ่ตดให้คนอื่นดม
ให้คนอื่นดม
นะครับ ประมาณนี้
พี่ต้าก็เหมือนกัน
พี่มีแฟนยังคะ พี่จะมีแฟนไหมแล้วเล่นเกมไหมครับ ถามพี่แชมป์ไง
ตอนนี้ไม่มีแฟนครับ แล้วก็คิดจะมีแฟนไหมก็ยังครับผมยังสนุกกับการทำงานอยู่ครับ ก็คือเอาเวลาทั้งหมดไปทำงานแบบเต็มๆเลยครับ แล้วก็ถามว่าเล่นเกมไหมก็ก็เล่นเล่นครับ ก็พวก อาร์ โอ วี นะครับ พวกถ้าเป็นในคอมก็ Brawlhalla อะไรอย่างเงี้ยครับแบบเกมแบบ มัน pro player ปะ
ใช่เหมือนเลยเหมือนเลย
หมายถึงฝีมือนะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณแชมป์พูดใน stream หรือว่าอะไร
<laughs> เฮ้ย เริ่มสแปมแล้ววะ <laughs> อย่าขึ้นมา เอาวะ ไปตายซะ
คำถามที่เก้าค่ะ พี่คิดว่าจะไปแข่งขันงานใหญ่ไหมครับ อนาคตข้างหน้านะครับ
อ๋อหมายถึงแบบว่าจะไปแข่งแบบเวทีอะไรแบบในอนาคตที่เป็นงานแข่งใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ต้องดูก่อนครับว่าในตอนนั้นในอนาคตถ้าเกิดในความคิดผมนะถ้าผมมีเวลาว่างพอที่จะพัฒนา beatbox ของตัวเองให้แบบพอที่จะไปแข่งได้ก็จะไปแข่งครับ
โอเคค่ะคำถามที่สิบนะคะ พี่เล่นดนตรีกี่ประเภท เห็นข้างหลังมีกีตาร์ครับ
แล้วก็กีตาร์นี่ก็เพิ่งฝึกก็คือเป็นแค่ไม่กี่อย่างครับด้านดนตรีคือหลักๆก็คือ beatbox ครับส่วนกีตาร์นี่คือกำลังฝึกอยู่ครับผมใช่ไหมใช่ไหม
คำถามที่สิบเอ็ดนะคะ
ใช่ไหม
พี่คิดว่าตัวเองหล่อไหมชอบเลี้ยงสัตว์อะไรมากที่สุดครับ
คิดว่าตัวเองหล่อไหมครับไม่ไม่ครับรู้สึกจะเป็นคนแบบกวนประสาทประสาทมากกว่าครับถ้าถามว่าเลี้ยงชอบเลี้ยงสัตว์อะไรก็
อันนี้พี่สอันนี้พี่สโนว์นะคะ พี่ครับ พี่ใช่คนไทยแท้ไหมครับ หน้าอย่างกับคนจีนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหล่อเกิน
ญี่ปุ่นน่ะดูดิ <laughs> คนจีนญี่ปุ่น <laughs> ประเทศไหนวะ หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่ใช่คนไทยแท้ครับเป็นคนไทยคนจีนครึ่งจีนลูกครึ่งจีนไทยจีนครับผมเอวาก็เป็นลูกครึ่งสวีเดนแล้วก็มอญนะครับประมาณนี้ลูกครึ่งสองคนเลย
หลังๆนี่คือ พูดไม่เป็นเลยมอนเนี่ย
หมายถึงภาษามอญแต่ถนัดภาษาอะไรครับ
ใช่ ภาษาสวีเดน
คำถามต่อไปเป็นคำถามที่สิบสามนะคะ พี่คิดยังไงกับความสามารถของพี่ครับ
คิดยังไงความสามารถของพี่เหรอครับตอนนี้ก็ถ้าถามว่าเก่งไหมก็คือน่าจะเก่งในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดในระดับแข่งนี่ก็คือต้องจัดเรียงโน้ตดีๆค่อนข้างที่จะต้องจัดอีกเยอะครับผมก็รู้สึกว่าเก่งในระดับหนึ่งเฉยๆครับ
โอเคค่ะคำถามที่สิบสี่นะคะ น้องเอวาบี beatbox ให้ดูหน่อยครับ
อ่ะพี่แชมป์ให้หนูทำอะไร
อืม
เออทำเสียงของพี่แจมเออ
บีทบ็อก
อืม
ทำพี่แจมสอนให้น้องทำเสียงทำก่อนแล้วก็ให้น้องทำดู
เดี๋ยวพี่ทำก่อน โอเค
ให้โชว์ให้ดู
ทำตามหมดเลยนะ
อืม สองอัน
อ่า
โอ้โหพี่ เรียนไม่ถึง ไม่ได้
โอเคนี่ beatbox แล้วก็คือน้องเขาก็ได้ประมาณ basic เฉยๆนะครับผมประมาณนี้เลย
โอเคนะคะพี่ฝึก
อืม
beatbox ตอนไหนฝึกอะไรก่อนเป็นพื้นฐานครับ
ฝึก beatbox เมื่อประมาณแปดปีก่อนที่จริงน่าจะเข้าเกือบเข้าเก้าปีแล้วก็ฝึกตอนประมาณอายุสิบเอ็ด สิบสองคือตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เสียง basic ที่ฝึกก็คือตามที่แบบปกติเลยก็คือว่าเป็นสามเสียง basic กระเดื่อง hi-hat แล้วก็ snare นะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็คือไป zipper ไปอะไรแบบ special sound เลยนะครับผม ครับ
ค่ะ พี่เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ เดือนอะไรครับ
ถามว่าวันเกิดเหรอครับก็ ยี่สิบเอ็ด วันเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนครับผม
คำถามที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ พี่เคยแข่งขัน beatbox ไหมครับ
ถ้าเกิดถามว่าเคยแข่ง beatbox ไหมถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งเยอะมากๆครับคือแข่งเป็นใน ที เอส คือแบบทางแบบกลุ่มคุยกันอะไรเงี้ย ที เอส สามนะครับผมแข่งกับพวกฝรั่งอะไรเงี้ยแต่พอแบบแบบล่าสุดเร็วๆเนี้ยไม่ค่อยได้แข่งละประมาณนี้
ที่สิบแปดค่ะ ชอบทำอะไรในเวลาว่างครับ
ทำอะไรในเวลาว่างถ้าว่างจริงๆนะครับ อันดับแรกเลยก็จะ อืม ปลูกผักไม่น่า work ว่ะ ปลูกผักนี่มันมันเป็นอะไรอะ
งานอดิเรกไง
งานอดิเรกใช่อันนี้คือปลูกผักนี่คือปลูกไว้กินเอง แล้วก็ลองปลูกเล่นๆดูไฮโดรโปนิกอะไรอย่างนี้
ซ้อมบีท beatbox เลย
เวลาว่างเหรอ ฉันไม่ค่อยว่างอ่ะไม่ค่อยว่างอ่ะ
ก็เล่นกับเด็กๆไง เล่นกับหนู
เวลาว่างก็คือออกกำลังกายกับ
เอวา
เอวานี่แหละครับตีแบดอะไรเงี้ยหน้าบ้านอะไรเงี้ยคือเกือบตีตีเกือบทุกวันเลยนะเวลาว่างนะ
อืม
อืมเวลาว่าง
โอเคนะคะมีอีกหนึ่งคำถามไม่มีไม่เขียนไว้ในกระดาษนะคะ
บางครั้งก็ไปวิ่ง
จะถามว่าเอวาชอบอะไรในตัวพี่แชมป์คะ พี่แชมป์เป็นคนแบบไหน
ต่อไปหลังคลิปมึงเจอแน่
ชอบพี่แชมป์ตรงไหน พี่แชมป์เป็นคนแบบไหน เป็นคนตลก เป็นคนอะไรยังไงไหนลองบอก
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะรู้สึกไงบ้างครับ
ลองบอกพี่แชมป์ดูสิคะ
ความรู้สึกไงบ้างคะอยู่กับพี่แชมป์
อืม
เผื่อเผื่อ เอฟ ซี คนอื่นจะมาอยู่ด้วย
ตลก
เออแล้วอะไรอีก
รู้สึกดีอ่ะ อืม
พี่แชมป์รักน้องใช่ไหม โอเค พี่แชมป์ตามใจน้อง
เฮ้ยยังไม่พออ่ะขออีกขออีกกำลังซึ้งเลยน้ำตาเกือบร่วงแล้ว เอาขออีกอันหนึ่ง
เพราะว่าอะไร อ๋อ เพราะพี่แชมป์อะไร
ตามใจ
อ๋อเพราะพี่แชมป์ตามใจชวนเล่นอะไรก็เล่น
อืม อืม
โอเคนะคะ
หนูชอบตรงผม
ทำไมมันเหมือนขนหมาเหรอ
โอเคแล้ว โอเคแล้ว
เนี่ยย้อมสีผมตามผมไหมเนี่ย คือของเอ
ไม่ใช่ของหนูสดของพี่ย้อม
คือของเอวาเนี่ยของเอวาเนี่ยคือแบบ สีผมเริ่มออกออกหมดแล้วไงมันเริ่มมีสีดำมาแล้วของพี่เนี่ยคือมันเป็นธรรมชาติมันก็จะเหลืองทั้งหัวเลย
ธรรมชาติ เออ
อืม
มั่วมากเลยพี่
ส่วนอันนี้ก็เป็นไฮไลท์เนี่ยเป็นสีดำ
อย่า เนี่ย ชอบเล่นไงจะเล่นกับพี่แชมป์
ก็สำหรับ Q and A นะครับในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอวาครับรู้สึกไงบ้างครับที่ตัวเองเริ่มมี เอฟ ซี ที่จากคอมเมนต์บอกว่าชอบเอวามากๆเลยแล้วก็เป็นแบบ เอฟ ซี อย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างครับ
ขอบคุณที่ติดตามหนู
ดีใจ
ดีใจ อย่าลืมฝากกดพี่แชมป์ด้วยนะ
กดกดอะไร
ฝากกดไลค์
กดหัวหรือกดอะไรครับอ๋อชัดๆ
ฝากกดไลค์พี่แชมป์ด้วยนะคะ
แค่ไลค์อย่างเดียวเหรอครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด
ใช่
subscribe ให้พี่แชมป์ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์
ไล
กด subscribe
ค์กด subscribe ให้พี่แชมป์ด้วยนะคะ
กด
กดแจ้งเตือนกดดูวิดีโอกดติดตาม
เออ
Facebook ติดตาม ไอ จี กดติดตาม TikTok ไว้หมด
พอ
แพลตฟอร์ม
หืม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 
แล้วพี่ก็จะ
เออ
มันน่ารักไงเวลาจบคลิปอะ
ทำไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
ทำเสียงไหนเป็นอ่ะ
ไอ้ต้าทำดิ มุกบอกว่าวะมันใช่มุกไหมเมื่อกี้อะไรนะ อืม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 
เออ
ขอขอดูไอ้วายที่เผื่อดีกว่าพี่ต้านำ
ทำไม่ได้เหรอทำยาก
ไม่ได้
ลอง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 ขอขอแบบ trying ลอง
ไม่ได้
ลองดูดิมันต้องแบบมีความลองอะเหมือนแบบพูดฮึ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 
ทำเสียง ทำลอง เออหืมหืมหืม
แล้วก็เสียงสูงอะ
หืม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 
โอ้ my god
แค่ไปทำเองแบบว่า
ไปเลิกกองครับเจอกันครับผม
บ๊ายบาย
ชี้ทำไม?